อ่าเดี๋ยววันนี้เรามาดูขั้นตอนการทำตั้งแต่แรกเลยนะฮะจนถึงขั้นตอนการสุดท้ายที่ทำสีเสร็จนะฮะ เบื้องต้นนะฮะขั้นตอนนี้ตอนแรกที่เอามานะสภาพถังน้ำมันจะประมาณนี้นะข้างในก็จะมี สนิมนะกัดกินเต็มไปหมดเลยนะตันนะ อ่า อ่าจำอันนี้ไว้นะภาพนี้ไว้นะครับอืมเดี๋ยวเราจะล้างด้วยน้ำส้มสายชูนะฮะจะทิ้งไว้ให้มันกัดคราบสนิมสนิมออกนะไอ้รูนี้เดี๋ยวก็ต้องเชื่อมใหม่นะครับ อ่า อ่าเดี๋ยวมาดูขั้นตอนตอนเทน้ำส้มใส่นะฮะอันนี้เราจะหมักไว้ประมาณหนึ่งวันกับหนึ่งคืนนะครับ หมักทิ้งไว้ให้มันกัดเศษสนิมข้างในออกให้หมดนะฮะ หยอดทิ้งไว้เลย หลังจากนั้นหลังจากครบกำหนดนะเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าสภาพจะเป็นยังไงนะฮะ ให้ดูเบื้องต้นนะครับตตามนี้เลยนะตอนแรกนะสนิมเขอะๆอย่างนี้นะ อ่า ความเสียหายภายในก็จะประมาณนี้นะดูเศษสนิมนะ อ่าเต็มเลยครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดูฮะน้ำส้มจะกัดออกไปเยอะขนาดไหนฮะ อ่าหลังจากที่เราแช่น้ำส้มสายชูไว้นะประมาณ หนึ่งวันกับหนึ่งคืนนะครับ อ่าเลยเทออกมาดูกัน ดู เขย่าออกมาบานเลย โอ้ หลุดมาหมดเลย โอ้ สุดยอดดูอันนี้ดูฝานะกัดขาวโบ๊ะเลย อ่า ดูนะครับ เดี๋ยวไปล้างน้ำกัน ขาวใสๆ อ่าจะเห็นเศษสนิมนะฮะหลุดออกมาเต็มเลยนะครับตอนนี้ อ่าน้ำส้มสายชูกัดออกมาออกแค่หมดเลยนะครับตอนนี้ออกเกลี้ยงเลยนะ ดูขาวๆเลยครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะออกใสๆเลยครับ อ่าก็คือตอนนี้ก็คือเสร็จขั้นตอน การล้างถังน้ำมันนะ อ่า หลังจากเสร็จขั้นตอนนี้แล้วนะเราก็ทำการปะผุถังน้ำมันนะครับอ่า ปะผุถังน้ำมันเตรียมทำสีขูดสี อ่าสีโป๊ออกให้หมดนะฮะอันนี้ขัดให้ถึงเหล็กเลยฮะ อ่าทีมงานช่างมืออาชีพโดยอู่ช่างสามนะอ่าเราก็มีการพ่นกันสนิมด้วยนะครับก่อนแล้วรอบหนึ่งอันนี้สีก็จับเหล็กนะฮะ อ่าแล้วก็ผสมสีเองนะสีแดงนี้ หลังจากพ่นเสร็จแล้วนะดูสีออกมาเนียนๆใสๆเลยนะสีแดงสดนะ สวยๆเงาๆเลยฮะ อ่า อ๋อยังไงก็ฝากงานสีด้วยนะกับอู่ช่างสามนะครับงานสีงานเนียนแน่นอนนะครับผสมสีเองนะ อ่าตาม ลูกค้าที่ต้องการเลยนะต้องการแบบไหนอ่ะเรามาดูความเงากันนะ อืมใสๆเลยครับ อ่าหลังจากนี้ก็คือเป็นขั้นตอนการประกอบแล้วนะครับอ๋อนี่เราประกอบเรียบร้อยไอตัวแผ่นอ่า ตัวชุบนี่นะครับผมเอาน้ำส้มสายชูกัดหมดเลยนะครับอันนี้ก็แช่ทิ้งไว้หมดเลยก็ออกมาประมาณนี้เลยขาวๆเลยนะครับ สวยๆอ่า อ่า อันนี้ในกรณีนี้ก็เปลี่ยนถังน้ำมันไม่มีถังน้ำมันขายนะครับเปลี่ยนไม่ได้นะเลยจัดการบูรณะใหม่เสร็จเรียบร้อยนะฮะยังไงก็ต้องขอขอบคุณอู่ช่างสามนะฮะช่างสีนะโซนพานทองนะฮะอ่างานดีสนสนใจติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะสำหรับงานสีนะครับ อ่า จบภารกิจส่งมอบลูกค้าได้ครับถังน้ำมันใบนี้